ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็คือมีลูกค้านะครับเขา ถอด กุญแจนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ทีนี้เราก็ขี้เกียจทำอ่ะนึกออกปะ เราก็เลย จะหารหัสนะฮะจากกุญแจต่างๆ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เราหากุญแจเรียบร้อยแล้ว เราใช้ เราใช้เอ่อ เราใช้ Titan Eye นะครับในการส่องเรียบร้อยแล้ว นี่นะพวงมาลัยเขานะเห็นไหม นั่นแน่เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมวะ เป็นของรถโฟล์กตู้นะครับ ตู้โฟล์ก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อึ๊บ นี่เราก็จะเอามาอ่านรหัสกันนะครับ อุ้ย ดำเชีย อ่ะต่อ ก็คือเรา มันจะอยู่ไหนวะ งง หากุญแจไม่เจอ ก็คือเราได้กุญแจมา นี่ นี่ ชึบ แล้วเราก็จะมาทำ โดยการใส่รหัสนะครับ หลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยนะเราเลือกเรียบร้อยแล้ว กูขังนิดนึง เราเลือกเป็นโฟกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมดูนะ เห็นไหมเห็นโฟกไหม คือเรามีเครื่องต้องใช้เป็นนะนะ จริงแล้วก็คือขี้เกียจเลยล่ะ เห็นไหมเหมือนไหม เหมือนนะ เหมือนนะ เห็นไหมเหมือนนะ เราก็กดเข้าไป นะครับ ปกติใช้เครื่องตัวนี้ แต่วันนี้ใช้เครื่องตัวนี้แทน เครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการทำแบบครบวงจรนะ มีเครื่องเดียวจบนะฮะ ไม่ต้องซื้ออย่างอื่นเลย เราก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เราอ่าน เราอ่านจากกล้องเรียบร้อยนะ เราก็ใช้รหัสของเขานะฮะ รหัสของเขาจะเป็นเบอร์ จะเป็นเบอร์ เดี๋ยวเราสักครู่นะ จดไว้เบอร์อะไรเอ่ย เอ๊ะ จดไว้เบอร์อะไรวะ แป๊บนึง เป็นเบอร์ สองสองสอง สอง สามสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม สองสอง ประมาณนี้ มาดูกัน โอเค เป๊ะเลย เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเบอร์ตามนี้นะ เราก็จะใส่รหัสนะ ดูนะ เราจะค่อยๆบรรจงนะครับ ใส่ เห็นไหม โอเคนะ เราจะใส่รหัสนะฮะ ชึบ ก็ตัด กดคัด คัดที่เดียวก่อน กดคัด ก็ได้ จะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นที่เดียวนะครับที่สอนใช้เครื่องอิตาลีนะฮะ ไม่ได้สอนใช้เครื่องจีนนะ คือเราจะไม่ได้สอนใช้เครื่องของจีนนะฮะเป็นเครื่องอัตโนมัติจริงๆนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องใช้สอนใช้ของดีๆ คำว่าดีๆคือยังไงคำว่าดีๆคือเนี่ยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนี่ยแหละ เครื่องตัวนี้ไม่ได้ถูกนะฮะตัวสี่แสนเก้า ส่วนตัวนี้ก็ ประมาณแสนกว่าบาทถึงสองแสนห้านะถึงสองแสนเก้านะครับ ตัวนี้นะ โอเคตัวนี้ นี่ตัวนี้ สองนี่เขาเรียกว่าไอเหี้ยมกับไอโหดนะครับ คู่กัน แต่ไอเหี้ยม จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวส่วนไอโหดจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ มาบัฟกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราจับใส่เรียบร้อยนะ นี่นะฮะ มันเริ่มเบ่งเบ่งพลังแล้วเห็นไหม มันเบ่งพลังแล้ว <laughs> โอ้เหนื่อยเว้ย พอดีเขามาทิ้งไว้ตั้งนานแล้วไงงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาทำด้วย ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือดอกที่เสร็จแล้วนะ ก็จะ มันค่อนข้าง Amazing นิดนึง เพราะว่าผมเองก็ไม่ ไม่เคยรู้มาก่อนว่า คือมันถึงได้แบบ รหัสมันจะอะไรขนาดนี้นะ ให้ถ่ายไม่ค่อยชัด ทีนี้มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ ระดับ เห็นไหมครับว่าระดับของมันเนี่ยจะมีความ Amazing มากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีความลึก ไม่รู้เห็นหรือเปล่า คงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่มันมีความลึกที่แบบ อันนี้เขาเรียกว่า simulate นะ ให้เห็นฟันกุญแจ ว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าไขออกไหมนะฮะ อันนี้เบ่งแสงกันเลย เบ่งพลังนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว เป็นสีเขียวแล้ว อันนี้นะครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็มาลองไขกันดูนะฮะ เชฟไขคล่องนะ อย่างกับร่องน้ำ คือที่เนี่ยใช้ของดีๆ ส่วนใหญ่จะเป็นของที่เราผลิตเองนะครับ แล้วก็นำเข้ามาจากอิตาลีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจนิดนึงนะครับ มันไข่เยอะมาก อันนี้เป็นโฟกตู้นะ เป็นโฟกตู้ ฝากระโปรงท้ายมีสองอัน อ่ะ สุดท้ายนะครับ ท้ายสุด นี่เลยนะฮะ อันนี้ ดูนะ ดูนะ เสียบไปทุกด้าน โอ้ย เหนื่อยเว้ย เดี๋ยวเดินเลย เดี๋ยวห้องนะ ห้องนี้ได้ละ เสร็จแล้วนะครับ ถึงเท่านี้เราก็ให้ลูกค้ามาเอาของได้เลย หล่อเลือกได้ทีเดียว โอเค ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ ที่อยากช่องกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เก็บ